สนับสนุนโดย วาโก้ ทรอมโบน
กลับเข้าสู่รายการผู้หญิงรู้จริงค่ะ และแน่นอนทุกวันพุธแบบนี้เราจะมาพบกับศาสตร์ตอกเส้นจากคุณหมออ้นนะคะ ที่ช่วยบำบัดอาการหลากหลายมากๆเลย ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาดูอาการสะบักจมเรื้อรัง และก็โรคปวดหลังนะคะ ว่าศาสตร์ตอกเส้นจะสามารถบำบัดได้ขนาดไหนค่ะ ต้องไปพูดคุยกับคุณหมออ้นนะคะ พร้อมด้วยผู้เข้ารับบริการค่ะ คุณบูรพาโพธิรักษ์และลูกศิษย์ของคุณหมออ้นที่วันนี้จะมาโชว์ฝีมือนะคะ คุณวาสนาอินทนนท์ค่ะ สวัสดีทั้งสามท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณหมออ้นก็ให้ลูกศิษย์มาโชว์ฝีมือแทน อันนี้ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าสอบอีกไหมคะ
ครับผม
มาดูว่าฝีมือยังแบบโอ้คงที่ไหมหรือเปล่า
ใช่ครับ
นี่นะคะ ซึ่งคุณวาสนาเป็นลูกศิษย์ของคุณหมออ้นมา คือเรียนจบมานานแล้วใช่ไหมคะ เรียนจบนานหรือยังคะ
ก็นานแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีร้านอยู่ด้วย อยู่ที่จังหวัด
ใช่ค่ะ สระบุรีค่ะ
สระบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาโชว์ฝีมือกันนะคะ กับอาการสองอาการนี้เลยที่คุณบูรพากำลังแบบโอ้โหทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดเหล่านี้นะคะ นั่นก็คือสะบักจมเรื้อรัง แล้วก็เดี๋ยวอีกเบรกนึงเราจะมาดูเรื่องของโรคปวดหลังกัน มาพูดถึงสะบักจมเรื้อรังกันก่อนเลย
ใช่ครับ
ถามคุณบูรพาว่าคือทราบไหมคะว่าสาเหตุที่เราปวดสะบักจมเรื้อรังแบบนี้มาจากสาเหตุอะไร
จากยกของหนักครับ
ยกของหนัก
ครับ ยกของหนัก
อืม
จะใช้ไหล่ขวายกครับ คราวนี้มัน
อืม คือเฉพาะด้านนี้เหรอคะที่เป็น
เส้น ครับ
ด้านขวาเลย
เฉพาะด้านขวาครับ
ค่ะเรายกอะไรคะมันมันหนักขนาดนั้น
ยกกล่องยกขึ้นไปเรียงตามไปเรียงบนชั้นส่งของครับ
เอออ๋อส่งของด้วยคือเป็นมานานขนาดไหนคะ
ครับ ก็สี่ห้าปีครับ
สี่ห้าปีแล้วอาการปวดก็ไม่หายไป
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เคยเคยรักษาเขาครั้งหนึ่งรู้สึกว่ามันดีขึ้นก็เลยมามา
อ๋อหมายถึงว่าเคยมาตอกเส้นแล้วแล้วก็อาการดีขึ้นอันนี้คือตอกกับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกศิษย์
เอ่อลูกศิษย์คุณวาสนาเอง
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการบำบัดจะต้องอาศัยทำอะไรยังไงบ้างนะคะนอนคว่ำนอนหงายคะ
ว่า เชิญครับเชิญครับ นอนคว่ำครับนอนคว่ำ
นั่นฟัง
นอนคว่ำวันนี้คุณหมออ้นจะให้คุณวาสนาโชว์ฝีมือแล้วคุณหมออ้นจะคอยกำกับนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ครับ ครับ มาอยู่ข้างนี้เลย
เป็นด้านขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องกระเถิบมาทางนี้หน่อยนะคะอืมอันนอนให้สบายเลยค่ะเอาหมอนขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่นะคะเราจะมีวิธีการตรวจก่อนไหมคะคุณวาสนาว่า
ครับ
ก็มีเราต้องเราต้อง
อาการต่างๆมันยังไงบ้าง
คลึงดูว่าเส้นเขาแข็งขนาดไหนแต่ก็จะเจ็บหน่อยนะคะสะบัดเขาตึงมากแต่ตอนนี้ก็รักษาครั้งที่สองก็เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองเลยนะคะครั้งแรกที่ที่ได้ตอกเส้นไปนี่นานหรือยังคะ
ค่ะ ก็อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะแล้วก็อาการก็ดีขึ้นเลย
ครับ ครับ เดี๋ยวตอกเลย เดี๋ยวผมช่วยอธิบายให้นะครับ
ค่ะ อืมเราใช้เป็นอีกด้านหนึ่งอะคะ
ครับ ก็ตอกนี่คือจะตอกกล้ามเนื้อบ่าก่อน และ
อืมค่ะ
จะคลายกล้ามเนื้อบ่านะครับ แล้วก็จะมาที่กล้ามเนื้อสะบัก
ค่ะ
ตัว scapula ตัวนี้ตรงสะบัก เวลาไขว้หลังเดี๋ยวลองไขว้ดูนะครับ หมอเนลองไขว้หลังดูนะครับ
เอาแขนไขว้หลังนะคะ
เอาแขนไขว้นะครับ
เอาแขนไขว้หลังก่อนนะคะ
จะมองเห็น กระดูกสะบัก
ตัว สะบัก
นูนขึ้นมานะครับ
สำ สำหรับหมอนวดบางคนที่อ่ะถ้าจะนวดบริเวณสะบักเนี่ยจะต้องเอามือไขว้หลังเนี่ยสะบักเนี่ยมันก็จะขึ้นมาทำให้เราเห็นเลยเป็นลำแบบนี้นะคะ
มันเป็นเทคนิคเลย ใช่ ครับผม ครับผม ใช่อ่ะตอกต่อเลยนะครับ
ก็จะทำให้บำบัดได้ง่ายขึ้น
ทำให้ รักษาได้ง่าย และตรงจุดจะไม่ไปโดน
ค่ะ
ตัวกระดูกสะบัก
อ๋อ
เราจะตอกตรงกล้ามเนื้อรอบๆสะบักนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
เอ่อ เส้น เส้นขอบสะบัก
อืม คือเราจะไม่ต่อไปที่สะบักเลยนะ
และ กระดูก เราจะไม่ไปตอกที่กระดูกของมัน
ค่ะ อืม
สะบักเนี่ยมันจะมีรูปภาพประกอบครับ เดี๋ยวจะเห็นรูป
ค่ะ
เอ่อ วี ที อาร์ ประกอบเป็นรูปสะบัก
ค่ะ
ว่าเวลา มันจะมีลักษณะเป็นสีแดงสองฝั่ง
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวจะมีภาพประกอบนะครับ
คือตรงสะบักเนี่ยจะเป็นสีแดง เราจะไม่ตอกบริเวณสะบัก
อ่า
แต่ว่าเราจะตอกตรงบริเวณขอบขอบของสะบักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ไล่มาที่นี่ฮะสีแดง
นี่นี่นี่อ่า ตรงสีแดงก็คือสะบักนะคะ
ครับผมนี่คือรูปรูปสะบัก
ค่ะ
นะครับ สแคปูล่าตัวนี้สีแดงนี่คือสะบัก แล้ว แล้วเราก็จะมา แก้อาการโดยมาแก้อาการรอบสะบัก เวลามันจมคือเส้น
อืม
เส้นขอบสะบักมันจมเข้าไปหลบอยู่ร่องของกระดูกสะบัก
ค่ะ ค่ะ
เวลาเรา เรายก ยกกล้ามเนื้อสะบักคือ เนี่ยเวลาไขว้หลังเนี่ย
เออ ค่ะ
ปวดขึ้นมาเลย
อ๋อแล้วแต่ว่าเราก็จะทำให้เรารักษาอาการได้เพราะว่าพอมันยกขึ้นมาสะบักมันยกขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไปเขาเรียกว่าไปแซะไปบริเวณร่องๆที่ที่ที่มันจมอยู่ให้กลับมา
นะครับ ครับผม ตามร่อง ที่มันจมอยู่ อ่า แล้วก็ไปกระตุ้น แล้วก็
อืม
ทำให้เส้นที่มันจมอยู่เด้งขึ้นมา
ค่ะ
นี่จะมีปัญหามากเวลายกแขนสูง ยกมันจะไม่
เออ
จะไม่ได้
คือเวลายกแขนแบบเนี้ยคือถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องสะบักเนี่ย
มันจะมันจะปวด
แล้วมันจะมันคือมันจะยกมาไม่ถึง
ปวดขอบสะบัก ไม่ถึง
คือไม่สามารถแนบแนบหูได
แนบหูได้
้อืม
นะครับและอีกอย่างหนึ่งเวลา ทำงานหรือเวลา มันจะติดขัดรำคาญ
ค่ะ
เป็นเหมือนเรื้อรังเป็นเป็นหายหาย
อืม ค่ะ
นี่เป็นมากนะครับ
อ๋อคือเป็นมาสี่ห้าปีแล้วพอคุณหมออ้นได้เช็คเนี่ยถือว่าเป็นหนักเลยใช่ไหมคะ
เออ ใช่ คุณบูรพานี่เป็นมาก แล้วก็หมอเนก็
อืม
รักษาไปแล้วดีขึ้น
ค่ะแต่ว่ายังไม่หายค่ะ
พอดี ยังไม่หายขาด
ต้องรักษาสักกี่ครั้งถึงจะโอเคอะคะ
ก็ประมาณ สี่ห้า ครั้ง
แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังมีพฤติกรรมหรือว่ายังทำอาชีพที่ต้องยกของหนักอยู่มันก็สามารถที่จะกลับมาได้ตลอดใช่ไหมคะ
กลับมาอย่าไปกังวลครับ ส่วนมากจะหายขาด แต่ช่วงนี้เราไม่ให้ยกของหนัก
อ่าต้องงดก่อน
พอพอหายขาดแล้วไม่กลับมา อาอาการของโรคบางชนิด
อ๋อ
มันกลับมาเพราะมีเชื้อโรคแต่อาการสะบักจมไม่มีเชื้อโรค
ค่ะ ค่ะ
เกิดจากการทำงานที่ผิดท่าและเส้นมันไปจมอยู่
อืม
พอพอมันเรางัดออกมาแล้วมันก็จะหายจะไม่กลับมาชั่วชีวิตนะครับ
ค่ะ อ๋อแต่ว่าเวลายกของเราก็ต้องยกให้ถูกท่าด้วยใช่ไหมคะ มันจะได้ไม่กลับมาอีกนะคะ
ครับผม ใช่คราวนี้ก็จะเป็นการไล่มาที่แขน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็จะ
นี่เลยก็นอกจากสะบักแล้วเนี่ยก็จะไล่มาตามบริเวณแขนแล้วก็มาที่มือนะคะ
คลึงคลึงสะบักเลยคลึงสะบักเลย นะครับหมอเนจะคลึงสะบักเลย
อ่า
นะจะคลึง
นี่การคลึง
ใช่ครับตรงนั้นแหละครับใช่ใช่ครับ
โอ้ โอ้ โดนเลย โดนตรงจุด
โดนครับโดนแล้วครับ
เขาจะ
อืม
ใช่ครับ
เจ็บมากเขาเส้นเขาตึงมากเลยค่ะ
ค่ะ อย่างการคลึงสะบักเนี่ยค่ะ มันจะช่วยยังไงบ้างคะคุณหมอ
คลายที่ตอกไปเมื่อกี้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปแล้วตอนนี้กำลังเอานิ้วงัดแล้วก็คลึงมันก็จะคลายนี่
คลาย อืม ค่ะ
นี่เขานวดมาหลายปีแล้วก็
อืมก็จะมีความชำนาญ
นิ้วแข็งมาก มีความชำนาญ
ค่ะ
เนี่ยฮะอย่างงัดเส้นแล้วเนี่ยจี๊ดเลยรู้สึก
ใช่ครับโดนโดนแล้วครับโดนโดนแล้วครับโดนครับ
โอ้
อ่า
ตรงจุดพอดีเลย
ก็มาเป็นเพื่อเป็นวิทยาทานนะ
ครับ
ค่ะ
ครับว่าใครมีอาการสะบักจมเนี่ยสามารถมาโทรมาในรายการขอเบอร์ได้นะครับเพื่อรักษาที่คลินิกหรือรักษากับหมอเนที่อยู่สระบุรี
ค่ะ ค่ะ ใครอยู่สระบุรีก็ไปหาคุณหมอ
ก็ หมอเนครับได้เลย
ได้เลยหมอเน คุณวาสนาได้เลย
เพราะว่าเดินทางไปกลับลำบาก
อ่ะ นะคะ
นะครับ
นี่ โอ้โหเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยการตอกเส้นเนี่ยมันจะเป็นการผ่อนคลาย
เนี่ยคือ
คือเราก็ต้องมีการใช้นิ้วกดจุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อรีแลกซ์รีแลกซ์แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับคุณบูรพา
รู้สึกว่าโดนครับโดนโดนตรงจุดแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นมาก
อืม
อืม
มันคือไปกดโดนจุดที่มันปวด จุดที่มันเป็นปัญหาอยู่เลย
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพอปล่อยแล้วมันคงจะเบาสบายขึ้นค่ะ
ใช่เดี๋ยว โอเคเอาท่านั่งท่านั่งท่านั่ง
ค่ะ
ท่านั่งค่ะ
อ่ะ
นะครับนั่งนั่งหันหน้าไปที่ท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ หันหน้าไปทางค่ะ นั่งขัดสมาธิไว้นะคะ
อืม
อ่ะ
โอเคตอกบ่าเลย
อันนี้เรา
สะบัก
ครับตอกตอก
ก็
เส้น
บ่า
จะดูในเรื่องของบ่าไหล่ด้วยนะคะ
สะบัก
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสะบักเนี่ยมันก็การปวดเนี่ยมันก็จะกระจายไปบริเวณแขนใช่ไหมคะ
ครับ
ไปถึงมือแล้วก็สะบักไหล่แน่นอน จะต้องเกี่ยวกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ พอพอเสร็จการรักษาเราจะคลายที่บ่าด้วย
ค่ะ อ่า ไม่ใช่ว่าแค่สะบักที่คุณปวดเท่านั้นนะคะใครจะปวดแขนปวดขาปวดสะโพกปวดไหล่ยังไง
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะมีการคลายที่บ่าไหล่นะคะ เพื่อที่ไม่ให้ลมมันไปอั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับใช่
ค่ะ อืม นี่นะคะ
ถ้าร้านนวดดูอยู่หรือว่าอย่างนี้ก็ควรจะจบด้วยการนวดบ่าและคอไม่นั้นลมจะไปอั้นอยู่ที่คอที่บ่า
ค่ะ อ๋อ
พอกลับไปบ้านได้วันสองวันเป็นอีกแล้วเพราะว่าไล่ไม่หมดลมนะครับ
เป็นอีก อืม นี่นะคะก็จะเป็นการผ่อนคลายแล้วเราก็ได้เห็นวิธีการบำบัด
ใช่ อืม
สะบัก
อาการสะบักจมนี่
จมแบบเรื้อรังที่ใครเป็นแล้วต้องทรมานนะอืม
ครับก็มีมาหลายสาเหตุมาจากการขับรถยนต์ช่วงรถติดพวงมาลัยหนักเกินไปการยกของหนักนะครับไม่ควรปล่อยไว้ให้เรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ
มันรำคาญนะครับก็มารักษาได้นะครับค่ารักษาไม่แพงนะครับ
นะคะก็ มาเจอคุณหมอได้เลยนะคะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งอาการนะคะที่เอ่อเรียกว่าน่าจะน่าจะทรมานไม่แพ้กันใช่ไหมคะอ๋อนั่นคืออาการปวดหลังค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูวิธีการบำบัดจากการตอกเส้นกันนะคะตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ใช่ครับ ที่ปวดหลังครับ ใช่ครับ